วัดมหาธาตุวชิรมงคล เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมอันสวยงาม โดดเด่น ตระการตา นับได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดกระบี่ ที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างนิยมมาเยี่ยมชมกันอย่างล้นหลาม วัดมหาธาตุวชิรมงคล เดิมชื่อวัดบางธง สร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ชาวจังหวัดกระบี่ ซึ่งประกอบด้วยคณะสงฆ์ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า และประชาชน ได้ร่วมกันจัดทำโครงการจัดสร้างพุทธสถาน และพระมหาธาตุเจดีย์ เฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระราชอิสริยยศณขณะนั้นขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ที่ทรงมีพระชนมายุครบ ห้าสิบ พรรษา เพื่อเป็นสถานที่จรรโลงพระพุทธศาสนา เป็นศูนย์รวมสถานที่ศึกษาธรรม ของภิกษุสามเณร นักเรียน นักศึกษา และพ่อค้าประชาชน ตลอดจนหน่วยงานราชการต่างๆ และยังใช้เป็นสถานที่ประกอบกิจการทางศาสนาในด้านต่างๆอีกด้วย นอกจากนี้แล้ว วัดมหาธาตุวชิรมงคล ยังเป็นวัดที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หนึ่ง ให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อ มวก ขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถ สอง พระพุทธปฏิมาประจำพระชนมวาร ใช้พระนามว่าพระพุทธทักษิณชัยมงคล สาม เปลี่ยนชื่อจากวัดบางธงเป็นวัดมหาธาตุวชิระมงคล นอกจากนี้วัดมหาธาตุวชิระมงคลยังมีปูชนียวัตถุที่สำคัญคือ พระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชอิสริยยศณขณะนั้น พระพุทธรูปปางแสดงปฐมเทศนาขนาดหน้าตักกว้าง สาม เมตร รูปเหมือนหลวงปู่ทวดขนาดหน้าตักกว้าง เก้า เมตร เก้า นิ้ว วัดมหาธาตุวชิรมงคลมีความโดดเด่นด้านงานสถาปัตยกรรมเป็นอย่างมาก โดยหนึ่งในจุดเด่นสำคัญของวัดคือ องค์พระมหาธาตุเจดีย์ทรงพุทธคยา ซึ่งมีความสูงโดยรวม เก้าสิบห้า เมตร พระมหาธาตุเจดีย์นั้นได้นำความวิจิตรของจิตรกรรมประติมากรรม มาจากหลากหลายยุคหลายสมัย อาทิ จิตรกรรมจากยุคศรีวิชัย ลวดลายจากยุคสุโขทัยเป็นต้น ภายในวิหารมีองค์พระประธานคือหลวงพ่อพระพุทธเมตตา ทำจากหยกขาวจากประเทศพม่า บริเวณแผ่นหนังจิตรกรรมวาดเขียนยังบอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา และยังประดิษฐานพระพุทธรูปปฏิมา ประจำพระชนมวาร พระนามว่าพระพุทธทักษิณชัยมงคล ในส่วนระเบียง รายรอบด้วยพระเถระที่ประดิษฐานจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รูป มีซุ้มประตูด้านหน้าและด้านบนของพระมหาธาตุเจดีย์เป็นพระพรหมสี่หน้าตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ นับว่าเป็นจุดสำคัญของวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมากราบไหว้สักการะและเยี่ยมชมความงดงามขององค์พระมหาธาตุเจดีย์ นอกจากมีพระพุทธรูปและประติมากรรมต่างๆอันงดงามมากมายแล้ว ยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่น กว้างขวาง มีจุดอำนวยความสะดวกไว้บริการให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างครบครันอีกด้วย ด้วยพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้โครงการจัดสร้างพุทธสถานและพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ ดำเนินการได้ตรงตามวัตถุประสงค์ และยังเป็นประโยชน์ในด้านศาสนา รวมไปถึงด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญ อันเป็นประโยชน์ต่อพสกนิกรชาวไทยทุกคน วัดมหาธาตุวชิรมงคล ถือได้ว่าเป็นสถานที่ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธในท้องถิ่น และยังเป็นสถานที่ส่งเสริมวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วย และที่สำคัญคือการส่งเสริมศาสนกิจของพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนในด้านการศึกษาต่างๆ เผยแผ่วิปัสสนากรรมฐาน และเพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน รวมถึงเป็นปูชนียสถานอยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบไปชั่วกาลนาน